มาครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเราเกม Roblox Bloxfruits ครับใน map Bloxfruits วันนี้เราจะมาทำ โยรุ จะมาทำโยรุ V2 นะครับ V1 V2 จะให้น้องสอนทำเราจะให้น้องพาทำไม่รู้น้องจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราโทรหาน้อง ในแชทอะ
ตึ๊บ
ไปเราก็จะมาคุยที่เดิมใช่ไหม
ใช่
โอเค คุยเข้ามาตรงนี้ครับ
คุยกับไอ้หน้าตู้เนี่ยอย่าคุยกับมันเลย
นี่นะ
คุยยัง
คุยแล้วไปคุยไม่รู้เรื่องเลยมันภาษาพูดภาษาเอเลี่ยนอะ <laughs> ออกมาสิเอ้าเร็ว
ขอลอง
เร็วเร็ว
อ่าหากูใช่ไหม
ไปเร็วไปไปไปอย่าทะเลาะกับมันใจเย็นครับน้อง
อืม โอเคงั้นไปต่อ เรือตูอยู่ทางไหนวะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เพื่อนอาคีมา
เอาละ เบิกเรือเอาเอง
<laughs> อันนี้ขนาดแบบไม่ได้ stream นะยังยุ่งอ่ะ ตอนนั้นถ้าทำตอน stream มันไม่ไหวครับเลื่อนเกิน มาเป็น10 <laughs> ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
แล้วพอมาเป็น10ก็เท่ากับความ ชิป
คลิปอะไร
ชิปหมุย แค่นี้พอ ถ้าพูดตรงตามตรงก็ นั่นแหละ อย่าคิดจะเลื่อนนะแต่คนนั้นน่ะ <laughs> ถ้าเลื่อนเมื่อไหร่เดี๋ยวใช้คอมโบจริง ไปคุยกับบ้านหมาก่อนแล้วค่อยมาพาในประตูเวนี่
ไหน
อย่ากดไอ้ตรงที่เป็น75 Robux นะ
ตรงไหน ทำอะไรต่อ
ก็กำลังดูให้กดอันที่สอง
อันที่สองแล้วก็
แล้วก็ อันที่สอง อันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่ง
แล้วก็ไปเรื่อยๆ
แล้วก็อันที่หนึ่งแล้วก็อันที่หนึ่ง เลโก้
นั่นแหละ แล้วก็ลองไปฟัน อุตส่าห์ดูให้เลยนะที่ต้องเปิด YouTube อ่ะ ฟัน
ไม่รู้จักครับไม่ดังเอ้ยถูกต้องครับไปแล้วครับฟันเรียบร้อย
เป็นไงล่ะ จำมาจาก เขาทำอะไรแล้วมันได้ผลจริงด้วย ไปก่อนต่อไป
แล้วไปไหนต่อ
ไปสกาย เบื่อน้ำแข็งว่ะเปลี่ยนดีไหมเนี่ย พี่เราว่าเราควรเปลี่ยนผลดีปะโคตรน่ารำคาญเลยผลเนี้ย
เปลี่ยนไปเถอะ
เดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนแล้วแหละ
รวยเปลี่ยนเลย
เอเกาะลิงอยู่ไหนวะ
ก็ลิงนั่นไงเลี้ยว
ถูกปะ เรามองไม่ไกล
ก็ลิงที่เกาะต้นไม้ปะ ตรงไปนั่นแหละ
นี่
เกาะสุขผลนะตรงไปเลย
แล้วเดี๋ยว เราจำได้ว่ามันว่าเกาะสกายมัน จำได้อยู่ว่าทางไหน จะเริ่มจากจุดเรือตรงนี้ นี่เราจะมาสตาร์ทจากจุดเรือตรงนี้นะ
ต้องสตาร์ทด้วยเหรอ
ไม่ใช่ มาแค่สตาร์ทว่าไอ้ตรงไปเกาะ ลอยฟ้ามันอยู่ไหน อันไงถูกจริงด้วย
เลี้ยวขวา ตรงไป
พี่นัทได้โยรุ V2 แน่วันเนี้ย
ยอด
แล้วเดี๋ยว ต้องไปที่เกาะมารีนด้วยอ่ะ ทีนี้ก็ตัวใครตัวมัน ใช้ skill ขึ้นไปเลย ใช้ skill ขึ้นไปเลย สักพักขึ้นมานี่แล้วอ่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่ตรงนี้ ฟันไปเลย
ใช่เหรอ
ใช่ ต้องมีรอยร้าวเคยทำอยู่ ฟัน ปึ๊บ
เฮ้ย
นั่นแหละ
แล้วไปไหนต่อ
วาร์ปกลับก่อน อย่าไปเสกเรือที่ด้านหลังน็อตอยู่ไหน
อยู่ตรงเกาะไอเนี่ย เกาะแรกเลยอะ
นี่ ไปที่ด้านหลัง
แล้วเรา
เดี๋ยวเสกเรือให้
ไปไหนต่อ
ตามมาได้เลยเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องกดรับกลับใหม่ทีอ่ะ
นี่ไงตาม
เรารู้แล้วนะ skill ไหนที่เราช่วยพี่น็อตได้บ้าง
เรืออันนี้เติมให้มันใช้ได้ผลจริงๆเนาะ มีประโยชน์มากเลย
เป็นเรือฟรีด้วย เรือเอสไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แม่งเร็วเกินบังคับยาก
เก่งพูดถูก <laughs> แล้วโซโล่หลุด
แป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอให้เครื่องมันหาย delay ก่อน
แล้วทำไมทะโลค้างอย่างนี้
<laughs> ใช่ครับผม
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
เครื่องผมมัน delay เครื่องผมมัน delay ครับ
ต้องกราบ
ไอเกม Roblox มันทำอะไรเนี่ยโคตร delay เลย
และจะหลุดไหมนี่
บอลุดบอลุดบอลุด
โอ้โหมาแล้ว
นู่นไปที่เกาะบาลีมาลีนู่นน่ะ
ลงไปเลย Let's go
พุ่งทะลุย จริงๆจะ AFK รอหนวดขาวก็ได้นะแต่รอนานอ่ะ
ใช่หรอ
4 ชั่วโมงมั้ง
หนวดข่าวไม่ไหวกับเราหรอก
ถ้ารอมันเกิดถ้ามันเกิดมาพวกเราก็ฆ่ามันได้อยู่ดีแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องวาร์ปกลับไปอีกอย่าลืม กระโดดขึ้นมา
เราไปไหนต่อ
ติดตามมาอยู่
ไปไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างหลังใช่ไหม แล้วก็ใช้เลย
ฟัน
ขอฟันเอง
ฟัน
โอ้โหทีเดียวก็จุย
ข้างใน ช่วยตีให้ ข้างในเราใช้อันนี้เลยนะ
ออกพร้อมกันเด้อ เดี๋ยวมัน ใช่ปะ ถูกปะ
นี่ ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงนี่ไง นี่เจอแล้ว
แล้วเตรียมตัว
อ่าน
warp กลับ
วับเลยนะ
warp เลย warp เลย
กลับมาแล้ว
แล้วก็ไปคุยกับไอ้ แล้วก็ไปคุยกับไอ้แอดมิน
ไปคุยกับคนเดิมใช่ไหม
ใช่
เพิ่มเติมคือความขี้เลของมัน
<laughs>
แล้วยังไง
ออกมา
แล้วยังไง
ลองใช้ skill ดู ใช้ skill ไปเป็นขึ้นดับ เห็นปะใหญ่ขึ้น
อุ้ย
บอกแล้วใหญ่ขึ้นเปิดฮาคิ มีสีด้วยโลก็มี
แล้วรอ
บอกเลย
skill อุ้ย
น่ะ
ฟันเรือกระจุย
ใหญ่ขึ้น ใหญ่มาก
อันนี้คือฮาคิอะไอโยรุวีอะไร
โยรุ V2
แล้วถ้าจะทำมันต้องทำอะไรอีกต่อไปโยรุอันนี้
ถ้าอยากทำขาวดำ
อุ้ย
ไอ้นี้อยู่นะยากอยู่ พี่น็อตเดี๋ยวเราจะให้ดู combo
อ่ะเขาบอกมา
พี่น็อตไม่ต้องไอ้นี้ก็ได้ไม่ต้องเปิด PVP หรอกเดี๋ยวเราใช้ในตามอันนี้ ท่านี้ใช่ปะ
ใช่แล้ว ตอนนี้เห่อะมากนะครับทุกคนแพง
ก็ใช้แบบนี้แล้วก็ต้องแล้วก็ไปปุ๊บ
ผลมังกรถาวรมีให้ใช้ไม่ใช้
ไม่แบบนี้เลยครับประมาณนี้แหละ
skill ดาบเปลี่ยนหมดแล้วอ่ะ คือดาบโยโร
อืม
V2 แล้วครับแล้วถ้ามันเป็นสีแดงๆต้องทำไง
อะไรนะ
ดาบโยโรสีแดง
ไม่รู้
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้เลย
อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมโยโร V2
Yes sir
โอเค เสร็จที่เรียบร้อยโยโร V2
เราไปโลกสามเอ้ยเราไปโลกสองละ
โอเค
ตรงไหนวะ
ใครทำตามก็ทำได้นะครับ
อย่ามาดูกันดีกว่า
แม่ ทุกคน เจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย